เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไทยยามาฮ่าเปิดตัวทีมแข่ง YAMAHA THAILAND Racing Team สองพันยี่สิบสี่ พร้อมรันวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยสู่เวทีระดับโลก จับคู่ตีอนุภาพ และไอเดียกฤตภัทรชิงชัยเกม World Super Sport เต็มฤดูกาลอีกครั้งค่ะ ส่วนศึกชิงแชมป์เอเชีย ส่งสแตมอภิวัตรและโฟร์รัฐพงษ์ทวงบัลลังก์ซูเปอร์สปอร์ต หกศูนย์ศูนย์ พร้อมดันดาวรุ่งเติ้ลวรพจน์เสริมประสบการณ์ในเกม Yamaha อาร์ ทรี World Cup บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะเป็นประธานแถลงข่าวเปิดตัวทีมแข่ง YAMAHA THAILAND Racing Team สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงที่ห้องออดิทอเรียม สถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยบริษัทไทยยามาฮ่าจำกัดเดินหน้าสานต่อความสำเร็จเกมมอเตอร์สปอร์ตพร้อมส่ง YAMAHA THAILAND Racing Team ยอดทีมแข่งทีมแรกของเมืองไทย ลงทำการชิงชัยในเวทีระดับโลกอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนายพงศธรเอื้อมงคลชัยค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด กล่าวว่าสำหรับในปีนี้ทีมแข่ง YAMAHA THAILAND Racing Team ยังคงมุ่งมั่นพร้อมเดินหน้าทำการแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกรายการ World Superbike Championship ในรุ่น World Super Sport แบบเต็มฤดูกาลอีกครั้งค่ะ ซึ่งนับเป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากปีที่ผ่านมาสามารถแสดงศักยภาพของทีมแข่งเมืองไทย จนได้รับการยอมรับจากทีมแข่งระดับโลกมาแล้ว โดยในปีนี้ทางทีมพร้อมส่งตีอนุภาพซามูล หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าลงชิงชัยเป็นฤดูกาลที่สอง และจะจับคู่กับ teammate ดาวรุ่ง รุ่นน้องอย่างไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำ หมายเลข สามสิบเก้า ที่ผ่านเกมการแข่งขันระดับโลกด้วยสิทธิ์ wild card มาแล้ว ทั้งรายการ MotoGP ที่สนามช้าง และการแข่งขัน World Super Sport ในยุโรปในปีที่ผ่านมาค่ะด้านนายวีรพงษ์ธนกิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์กล่าวว่า ทางนี้ YAMAHA THAILAND Racing Team ยังคงให้ความสำคัญกับพร้อมพัฒนาทีมงาน mechanist และ engineer คนไทย พร้อมส่งช่างคนไทยแสดงศักยภาพในการทำงานร่วมกับทีมแข่งในเวทีชิงแชมป์โลก เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้มาจากเกมระดับ World Class มาพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วย ส่วนเกมการแข่งขันชิงแชมป์ทวีปเอเชียรายการ เอฟ ไอ เอ็ม Asia Road Racing Championship ในปีนี้ YAMAHA THAILAND Racing Team ตั้งเป้ากลับมาทวงบัลลังก์แชมป์เอเชียรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกศูนย์ศูนย์ อีกครั้ง โดยส่งคู่หู teammate ที่มีดีกรีแชมป์เอเชียอย่างโฟร์รัฐพงษ์วิไลโรจน์ยังลงแข่งขันในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกศูนย์ศูนย์ และสแตมอภิวัตรวงธนานนท์นักแข่งของ YAMAHA THAILAND Racing Team จะลงแข่งขันให้กับทีม Yamaha Techne Racing Team อาเซียน โดยสัญญาแห่งความร่วมมือกันระหว่างทีมแข่ง YAMAHA THAILAND Racing Team กับทาง Yamaha Motor และพันธมิตร Yamaha Team อาเซียน นอกจากนั้นค่ะ YAMAHA THAILAND Racing Team พร้อมให้การพัฒนานักแข่งดาวรุ่งเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตไทยค่ะ โดยจะทำการสานต่อโครงการการแข่งขัน Yamaha อาร์ ทรี Thailand Cup ต่อไป พร้อมส่งดาวรุ่งอย่างเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือน หมายเลข ห้าสิบสี่ เป็นตัวแทนนักบิดของประเทศไทยเข้าร่วมชิงชัยในรายการ Yamaha อาร์ ทรี European Championship ที่ในปีนี้ค่ะทาง เอฟ ไอ เอ็ม และ Dorna ดี ดับเบิลยู โอ ได้ยกระดับการแข่งขันจากทวีปเป็นการแข่งขันในระดับ World Cup โดยใช้ชื่อรายการว่า Yamaha อาร์ ทรี World Cup ค่ะ ทางนี้เป้าหมายของ Yamaha Thailand Racing Team มีความชัดเจนแล้วว่าไม่เพียงแค่ชัยชนะเท่านั้นค่ะ แต่ยังคงให้ความสำคัญการพัฒนานักแข่งไทย ทีมแข่งไทยไปสู่ระดับโลก ให้เป็นที่ยอมรับถึงศักยภาพคนไทย ซึ่งถือเป็นความท้าทายใหม่ที่ Yamaha Thailand Racing Team จะก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยความมุ่งมั่น เพื่อยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทย ให้ทัดเทียมระดับโลกนั่นเอง และนี่คือความท้าทายอีกครั้งกับการแข่งขันระดับโลก ระดับเอเชีย และการสร้างโครงการผลิตนักแข่งไทยภายใต้การผลักดันของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ค่ะ